ว่า ใครไม่กลัวตายตามข้าพเจ้าขึ้นมาแล้วท่านก็ปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเขาเลย ปรากฏว่าอีก6องค์ที่เหลือปีนตามหมดเลย ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาไม่มีทั้งน้ำไม่มีทั้งอาหารหมายถึงเอาชีวิตเข้าแลกทำอย่างผู้บรรยายเนี่ย ที่ไป ได้ตัวนี้มาก็เพราะว่าอาจารย์ ของผู้บรรยายรู้สภาวะจิตของลูกศิษย์ มีอยู่วันท่านบอกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าจะอยากได้ต้องเอาชีวิตเข้าแลก เห็นไหมครับ เหมือนกับเช่นเดียวกับพระทั้งเจ็ดในสมัยพุทธกาลของพระพุทธกัสสปะขึ้นไปยอดเขาไม่มีน้ำไม่มีอะไรคือเอาชีวิตแลกธรรมเลยยอมตายเลยเพื่อธรรมะของพระพุทธเจ้า ในที่สุด พอขึ้นไปแล้วก็ตัดบันไดลิงทิ้งไป คือลงไม่ได้อีกแล้วนะ ในที่สุดเนี่ยคืนแรกเนี่ย พระมหาเถระบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ครับ ทรงอภิญญาเลยครับ ท่านก็หอบไปบิณฑบาตในเมือง เอาอาหารมาเลี้ยง6คนที่เหลืออย่างที่6องค์ที่เหลือ ที่ยังไม่ได้มรรคผล พอ6องค์มาพิจารณาอาหารก็บอกว่าเราไม่เคยตกลงไม่เคยประชุมนะว่าใครสำเร็จก่อน มีหน้าที่ไปบิณฑบาตเอาอาหารมาเลี้ยงพวกที่ยังไม่สำเร็จ ไม่ฉัน ครับ คืนที่สองพระอนุเถระองค์หนึ่งสำเร็จอนาคามี มีอภิญญาเลยครับพอไปเอาอาหารมาเลี้ยง องค์ที่ยังไม่สำเร็จทั้ง5องค์พิจารณาแล้วไม่ฉันเพราะไม่ได้ตกลงกันไว้5องค์สู้ตายเลยเพื่อธรรมะของพระพุทธเจ้า2องค์ก็สำเร็จไปแล้วนึกว่าเดี๋ยวตัวเองคงสำเร็จบ้าง ก็ปรากฏว่าปฏิบัติธรรมเมื่อไม่มีน้ำไม่มีอาหารตายครับไม่ได้อะไรเลยตาย แต่ด้วยกุศลกรรมที่ตัวเองได้กระทำในครั้งที่เป็นมนุษย์เนี่ย ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งห้านะครับ ส่วนองค์ที่เป็นอนาคามีอนุเถระที่เป็นอนาคามีตายแล้วไปเกิด เป็นพรหมในสุทธาวาส เป็นพระพรหมในสุทธาวาส ห้าองค์ที่เหลือเนี่ยไปเกิดอยู่ในดาวดึงส์ จน พุทธกาลของพระพุทธกัสสปะหมดไปแล้วก็ว่างจากศาสนาไอ้ช่วงที่ว่างจากศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าพุทธันดร ว่างไปหนึ่งพุทธันดร เทพบุตรที่จะมาตรัสรู้องค์ถัดไปได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พวกนี้ตามลงมาเกิดด้วย <laughs> มันมาจากดุสิตพวกนี้มาจากดาวดึงส์ก็ลงมาเกิดในที่ต่างๆกันที่ห้าองค์ที่เหลือที่จะเป็นเทพบุตรเนี่ย ปรากฏว่าห้าองค์ที่เหลือเนี่ยองค์หนึ่งมาเกิดที่เป็นเจ้าชาย อยู่ที่แคว้นคันธาระ นะพระคุสาติเนี่ยไปเกิดเป็นเจ้าชาย องค์ที่สอง กุมารกัสสปะ ที่มีแม่มาบวชแล้วลูกติดท้องมาแล้วเป็นภิกษุณีแล้วมีท้อง คลอดมาก็เป็นกุมารกัสสปะอยู่ที่แคว้นโกศล องค์ที่3เป็นสัพพิยะปริพาชกนี่เป็นชาวมคธ องค์ที่4เป็นภัพพะมลบุตรเป็นชาวมัลละ และองค์ที่5ก็คือพาหิยะ ปรากฏว่าทั้งห้านะครับบรรลุอริยบุคคล ความเป็นอริยบุคคลขั้นสูง ยกเว้น เจ้าชายปุกกุสาติแห่งแคว้นคันธาระได้แค่อนาคามี ก็สุดยอดแล้วครับนี่คือแรงของบุญและบารมีผลักดัน เห็นไหมอายุไม่ทันกี่ขวบเลยสำเร็จละอย่างพาหิยะเนี่ยนะ ฟังพระพุทธเจ้ากำลังเดินบิณฑบาตพอหยุดแล้วก็เทศน์ธรรมให้ฟังจบเท่านั้นนะเป็นอรหันต์ที่เร็วที่สุดเลย นี่แหละคือบุญบารมีมันผลักดันให้ทวนกระแสโลก มีบางคนโทรมาหาผู้บรรยายจะเอาอย่างอาจารย์บ้าง <laughs> สู้ตาย สู้ตาย ขอให้มันตายจริง แต่ตายจริงยังเกิดไปเป็นเทวดาเดี๋ยวเกิดมาอีกทีนึงเนี่ย มันก็สำเร็จได้ง่ายๆเพราะบุญบารมีเก่ามันผลักดัน บางคนเนี่ยทวนกระแสด้วยศรัทธาคือไปฟังธรรม อย่างพระอุตตมากับอุตราเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะ ไปฟังธรรมจากพระปตาจลา ปรากฏว่าเกิดศรัทธาขอบวชตอนอายุ7 ขวบ ของเรากี่ขวบแล้วครับ ฟังจนหูชายังไม่ศรัทธาเลย <laughs> นั่นอายุ7 ขวบฟังธรรมจากพระปตาจลานะขอบวชเลยเป็นภิกษุณีไม่นานก็สำเร็จอรหันต์เห็นไหมครับ มีบางองค์ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วเป็นอนาคามีเลยขอบวชเห็นว่าแค่ฟังธรรมแค่นั้นเองขอบวช แล้วก็อยู่ได้7 วันก็เป็นบรรลุอรหันต์นี่อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ด้วยศรัทธา นะท่านที่มาเนี่ยมาด้วยศรัทธา ผมมีเพื่อนคนมาจากโน่นนั่ง อีสานอายุก็มากแล้วท่านมาคนเดียวเลยเนี่ยด้วยศรัทธาแท้ๆเนี่ยพวกนี้กำลังจะทวนกระแส ใช่ไหมกำลังจะทวนกระแส นะครับ บางคนเนี่ย ทวนกระแสด้วย หมดทางไปแก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ที่แก้ปัญหาไม่ได้ก็ยกตัวอย่างเช่น มีในครั้งพุทธกาลก็มีผู้หญิงอยู่3 คนที่มีบุตรนะแต่งงานมีบุตรแล้วปรากฏว่าลูกตายทั้ง3เลย นะคนแรกนี่ปตาจลานี่สามีตายก่อน แต่ถ้าลูกทั้งสองตายพอกลับมาบ้านพ่อตายแม่ตายเอาพี่ชายตาย วิกลจริตเลยครับ เห็นว่าผิดหวัง ผิดหวัง ส่วนอีกคนหนึ่งกีสาโคตมีนี่ลูกชายอายุ3 ขวบตายแกก็อุ้มลูกไม่อยากให้ตายอ่ะ นั่นแหละก็เป็นบ้าไปเลย อีกคนหนึ่งวาสิฏฐีนั่นก็เหมือนกันนะเป็นบ้าไปตั้ง3 ปีลูกตายลูกกำลังน่ารักน่าชังตายก็ผิดหวัง ในที่สุด <laughs> ทั้งสามนี่บรรลุอรหัตผล เนี่ยทวนกระแสด้วยผิดหวัง แต่ว่ามันความผิดหวังเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทวนกระแสได้ อีกรายหนึ่งก็ปรากฏว่าหมดทางแก้ปัญหา หมดทางแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่น มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งจะแต่งงานมีสามีทั้ง3 คนแต่สามีทั้ง3ปฏิเสธหมดเลยที่จะอยู่ร่วม สามีคนแรกเป็นลูกเศรษฐี พอคลอดลูกมาลูกตายไป อยู่มาสามีปฏิเสธไม่ขออยู่ด้วยแล้ว เอ๊ะพ่อแม่ผู้ชายก็ถามพ่อแม่ผู้หญิงก็ถามเอ๊ะสามีไอ้ภรรยาคนนี้ไม่ดียังไงอู้ดีหมดทุกอย่างมีศีลมีธรรมมี คุณธรรมมีคุณสมบัติของเป็นการเป็นภรรยาที่ดีแต่สามีปฏิเสธ เลยต้องกลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ ครั้งที่สองพ่อแม่ก็เลยยกให้ไปแต่งงานกับคนมีเงิน อยู่กันได้เดือนเดียวสามีไม่อยู่อีกแล้วปฏิเสธไม่อยากอยู่อีกแล้ว ก็ถามอีกว่าทำไมภรรยาไม่ดีหรือยังไงอะไรก็บอกดีทุกอย่างหมดแต่ไม่อยากอยู่กันนั้น เนี่ยกรรมมันผลักดัน จนสุดท้ายขอทานผ่านมาที่หน้าบ้าน พ่อเลยยกให้ขอทานมาเลย ขอทานอยู่ได้2 อาทิตย์15 วันโอ้ไปขอทานดีกว่ามันอิสระดี ดีกว่ามาเป็นสามีคนอื่นอะไร 3 คนปฏิเสธที่จะเป็นอยู่ร่วมที่จะเป็นสามี หมดทางแก้ปัญหาเลยคิดอยู่2 อย่างอย่างเหมือนว่าพวกเราคิดเนี่ย คนในครั้งพุทธกาลก็คิดแก้ปัญหาอยู่2 อย่าง ตายดีกว่า <laughs> ที่จะฆ่าตัวตาย เอ๊ะถ้าไม่ฆ่าตัวตายไปบวชเป็นภิกษุณีดีไหมอะไรเนี่ยก็คิดอยู่2 แนวทาง แต่คนนี้อะไรโชคอย่างดี วันนี้คิดนะ2 อย่างนะจะฆ่าตัวตายนะเพื่อทิ้งให้หมดปัญหาชีวิตไปเลยแต่หารู้ไหมว่าฆ่าตัวตายปัญหามันยังมีอีกรับไปจบ อันที่สองก็คือคิดว่าไปบวชดีกว่าแต่โชคดีก็คือวันรุ่งขึ้นเนี่ยมีภิกษุณีมาบิณฑบาต ท่านก็ไปใส่บาตรภิกษุณีก็รับบาตรแล้วก็ฉันเสร็จ พอฉันเสร็จก็นั่งสนทนากันระหว่างภิกษุณีกับคนที่มีปัญหา หมดทางไปเนี่ยคนเนี้ยนะ หมดทางแก้ปัญหาเนี่ย เอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะมันถึงจะ ในที่สุดภิกษุณีองค์นั้นก็พูดให้ฟัง เกิดศรัทธาไปบวชครับ ภายใน7 วันได้เป็นอรหันต์เลย แล้วพอเป็นพระอรหันต์ภิกษุณีอรหันต์นะ ท่านก็มาระลึกชาติผลหลัง ได้ว่าอ๋อที่ ต้นเหตุที่ทำให้สามีทั้งสามเนี่ยทิ้งก็เพราะว่า ท่านระลึกได้7 ชาติ ชาติแรกเนี่ยเกิดเป็นช่างทำทอง ไปเป็นชู้กับเมียคนอื่นครับ ชาติที่สองลงไปตกนรกยาวนาน พอชาติที่สามเกิดมาเป็นลิง อายุได้7 วันนะไอ้จ่าฝูงมันกัดลูกอัณฑะแตก จ่าฝูงกัดลูกอัณฑะของฉันแตก ท่านเล่าให้เพื่อนภิกษุณีฟัง เนี่ยชาติที่สามเป็นลิง จากลิงมาเกิดเป็นแพะชาติที่สี่มาเกิดเป็นแพะถูกเด็กขี่หลังอยู่